สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่เล่นลูก lato นะครับเล่น lato แล้วเกิดปัญหานะครับคือมัน เชือกมันหลุดออกมานะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับ เวลาเราไปซื้อมาเล่นเราเชือกมันหลุดออกมาแบบนี้ครับนี่ครับ เราตีลูก lato ตีไปตีมาแล้วเชือกมันหลุดออกมาแล้วครับแล้วก็เจอรูแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ เราควรจะทำยังไงดีนะครับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับจะทำให้ดูว่าเราต้องทำแบบไหนถ้ามันเป็นแบบนี้มานะครับไปชมกันเลยครับ ครับผมในกรณีที่เชือกมันหลุดนะครับน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ เราจะมาเจอแบบนี้นะครับ เจอที่มันเป็นขอดไว้แบบนี้นะครับ เจอที่เขาขอดไว้ด้านในนะครับสำหรับเชือกนะครับ ถ้าเราเอาออกไม่ได้นะครับ นี่ ถ้าขอดตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถแก้ได้ แนะนำเลยครับ ตัดทิ้งไปเลย นี่ แบบนี้เลยตัดออกเลย แก้ยากนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็สายมันจะไม่ตรงกันอีกนะครับ สายมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าสายไม่เท่ากันเอาออกเลยนะครับ เอาออกเลยนี่ มาทำให้มันเท่ากันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับหรือออกหมดเลยทีนี้นะครับ น้องๆก็ไปหาอะไรมาที่ มันเข้ารูตรงนี้ได้นะครับ อย่างของผมจะมีตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปในรูแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ตั้งตรงๆนะครับ ให้มันตรงพิกัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นรูตรงนี้ไหมนี่นะครับ ตั้งเสาตัวนี้ให้มันตรงๆนะครับ แล้วก็หาอะไรก็ได้นะครับ มาเคาะก้นปักอย่างนี้เข้าไปเคาะเข้าไปลองโดนมือนะครับ เคาะเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับทุกคนออกมาแล้วครับ นะครับ ออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรูโบอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ไม่ทำอะไรมากมายนะครับ มันจะมีไฟนะครับ บางรุ่นจะมีไฟอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเราเคาะออกมาแล้วก็คือไฟเนี่ยหายเลยนะครับ ไม่ใช้ไฟแล้ว ลูกต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ หาอะไรที่มันเข้ารูตรงนี้ได้นะครับ นี่ อะไรก็ได้เอามานะครับเราก็มาเคาะนะครับ เคาะตรงๆนะครับนี่เคาะตรงๆนี่มันจะเริ่ม นั่น นี่ออกมาแล้วครับนี่ออกแบบนี้นะครับ นั่นไงนี่ ครับ พอออกมาแบบนี้เสร็จนะครับ เรามาผูกเชือกกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ที่เราหนีบออกนะครับเมื่อกี้นี่ครับ ดูเลยเนี่ย แบบนี้แล้วนะครับนี่ ปลายเชือกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ยัดเข้าไป ครับยัดเข้าไปในรูนะครับ ไปเลย หนีบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วมันก็โผล่มาด้านนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับโผล่มาแบบนี้ พอทีนี้นะครับดูนะครับทีนี้นะครับ วิธีเราจะมัดเชือกนะครับ ดูนะครับทีนี้ ปั๊บ จับตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ ทำเป็นแบบนี้นะครับ นี่ทำเป็นแบบนี้ช้าๆให้ดูนะครับทำเป็นแบบนี้ ทำเป็นแบบนี้เสร็จนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ทำเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ปั๊บมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็เอา ตัวนี้มุดเข้าไป นี่ แบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็ดึง ดึงนะถ้าเราดึงไม่ดีมันจะโผล่เยอะนะครับเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปเนี่ยเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นี่ให้มันได้แบบนี้ นี่ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จับหัว ดึงนิดนึงนะครับ ถ้าตรงนี้ยาวเกินไม่ดีนะครับต้องกะประมาณให้ดีนี่เห็นไหมครับ เอาเท่านี้พอ ครับแบบนี้นะดึงรูดนะครับรูดขึ้นไปด้านบนนะครับแบบนี้ครับ นี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะหนึ่งข้างก็ดึงเข้ามานี่ แบบนี้ครับนี่ได้แล้วหนึ่ง ต่อไปครับ ลูกที่สอง เข้าไป ลูกที่สองเข้าไป นี่ครับลูกที่สองนะครับ แล้วมันก็โผล่มานี่ เราทำเหมือนเดิมครับทีนี้ จับเชือกมาถอดปั๊บมาอย่างนี้ แล้วก็เอาด้านนี้มุดเข้าไป ปั๊บนี่แบบนี้เห็นไหมครับนี่แบบนี้นะ ทีนี้ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนเลื่อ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 นค่อยๆเลื่อนขึ้นไปถ้ามันเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้ามันเป็นแบบนี้ให้ดึงตรงนี้ออกมาอีกนี่ดึงตรงนี้ไว้แล้วก็ปูดไปอีกดึงดันขึ้นไปด้านบนดันขึ้นไปด้านบนแล้วก็จับดึงทั้งสองข้างดึง นี่ เสร็จนะ เอาเข้าไป นี่ เรียบร้อยครับนี่ ทีนี้เราก็มาใส่ตรงนี้ใส่ด้ามจับ ใส่ด้ามจับเราก็ทำแบบนี้ นี่นะทำลูกให้มันตรงๆกันนะตั้งลูกตรงๆทีนี้เราก็ แบบนี้นะเอาเข้าไปในรูนะครับมุดเข้าไป นี่มุดเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมนี่ครับมุดเข้ามาเสร็จนะครับเอาตัวนี้ปั๊บลงมาอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยใช่ไหมเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับแบบนี้ได้แล้วทีนี้ ทำตรงนี้ให้มันทางออกกว้างเนี่ย เห็นไหมครับกว้างอย่างนี้แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวนะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ <laughs> แบบนี้นะครับแล้วก็เอาลูกนะครับนี่เอาห่วงตรงนี้เข้าไปในลูกตรงนี้แล้วก็ดึงลูกออกมา ดึงลูกออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ปั๊บ นี่ เรียบร้อยแล้วทีนี้มันจะไม่ตรงกันนั่นนะครับพอมันไม่ตรงกันแบบนี้ก็เอาออก คลายตรงนี้ออกนี่คลายตรงนี้ออก คลายเชือก ครับคลายเชือกแบบนี้นะทีนี้ก็จับลูกไว้ จับลูกให้มันเสมอกันแล้วก็มาดึงด้านบน นี่ นี่ครับ ดึงด้านบน นี่ครับ ถ้าไม่ตรงกันอีกเอาอีกจัดใหม่ ต้องให้มันเป๊ะๆนะครับมันถึงจะ double ดีจับตรงๆแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นด้านบนด้านบนดึงขึ้น นี่ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ไปครับถ้าแบบนี้ง่ายครับ นี่เราจะตียังไงก็ไม่หลุดครับทีนี้ถ้าหลุดก็ทำเหมือนเดิมนะครับถ้าหลุดก็ทำเหมือนเดิม ส่วนมากมันไม่หลุดมันจะเคลื่อนตรงนี้แล้วลูกมันจะไม่ตรงกันลูกมันจะประมาณนี้ห่างๆกันถ้าลูกห่างอย่างนี้ตีไม่สนุกนะครับต้องให้มันตรงแบบนี้นะครับ ถ้ามันห่างแบบนี้ก็คือเรามา คลายเชือกตรงนี้ออกแล้วก็จับลูกให้มันเสมอกันแล้วก็ดึงปุ๊บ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 ขึ้นอย่างนี้นะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับดูคลิปซ้ำๆนะครับทุกคนดูคลิปซ้ำๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ